ได้เวลาสายแสง มาแล้วมาแล้ว มา <laughs> กูมาแล้ว ลงทะเบียน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยขึ้นอะไรทักหนาวะ มาแล้ว ผมจะเอาเงินไปปลดหนี้เอ้ยไม่ใช่ดิ ผมจะเอาเงินไปช่วยเหลือครอบครัว เอ้ยทำไมกูหัวโล้น เอ้ยเอากูเดินไม่ได้เอากูบัก อ้าว เอาเรียบร้อย พี่เดินไม่ได้ เอาเดินได้แล้วไปแล้วไปแล้ว go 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 2 วิ อันนี้คืออะไรอ่ะ ถ่ายรูปแชะ ถ่ายรูปแล้ว วิ่งขึ้นบนลูกวิ่งขึ้นบนแล้ว ผมมาแล้วผมมาเอาเงินรางวัลกลับบ้านโอ้โหเตะปืนโอ้โห น่ากลัวจัง มาแล้วครับมาแล้ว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  อะไรอะ ในโหมดเกมนี้คุณบ้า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  โอเค ง่าย มา โว้ โห deadline ไม่ใช่ปะเมื่อกี้มันบอกว่า deadline Green light <laughs> Green light โอ้ โอ้ Green light ว้าวรอด ว้าว อุ๊ย ชิบหายละด่าอะไรนี่ ความท้าทายเอาแล้วกู กำลังไปเพื่อน ผมกำลังไป ไม่ต้องห่วงผู้หญิง ผมไปอยู่กับคุณแน่นอน มาแล้ว อ้าว ไม่มีใครอยู่กับกูเลยเหรอ <laughs> ไม่มีใครอยู่กับกูเลยหรือ กูเล่นก่อน อุ้ย ท่าเดินโคตรเท่ เอาแล้วกู สวยงามเพื่อน ไอ้ยา อันนี้คืออะไรนี่ อ่ะฮะ ปั๊บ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  เอ้ย ไม่ใช่ดิ สวย โอเค สวย ปั๊บปั๊บ ปั๊บ โอ้โห โอ้โห อย่างเทพ เทพกว่านี้ไม่มีอีกแล้วกูอะ อันนี้คืออะไร มันคืออะไรอะ กูไม่เข้าใจเกมนี้ เฮ้ย มันคืออะไรอะ ผ่านซะด้วย อ้าว เจริญ มาแล้ว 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 อุ้ย อย่างตึงอะ สวย 50 วิเพื่อน สวย สวย สวยงาม เอาไอ้เหี้ย ว้าย ใจเย็นๆพ่อหนุ่ม <laughs> พ่อหนุ่มหน้าเหลือง ใจเย็นๆไว้ลูก เฮ้ย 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 เออ เยี่ยมมาก ผ่านสักที เรียบร้อย โดนยิงตายหมดเลย โอ้ยไม่นะเพื่อน โอ้ตายหมดเลยวะ โอ้ไม่รอดเลย อือหือด่านนี้ซะด้วย ด่านนี้กูว่ากูตายแน่ โอ้ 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 ปิดประตู ใช่ปะ เฮ้ยกูเข้าถูกปะเนี่ย เอ้ามีคนไม่เข้าด้วยเหรอ ว้าว มันก็ชนะดีแบบนี้ คนมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ โอ้แบบนี้ก็ easy รอบนี้ว่าต้องสองคน เยี่ยมเลยสองคนแน่ นั่นไงกูว่าแล้ว เข้ามานี่มานี่ ไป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 เข้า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 ไปเข้าไป เฮ้ย ออกไปดิ ออกไป เฮ้ยปิดประตู ล็อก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  โอ้ยเหยียดเก้ กูจะบ้า โอ้ยชนะแล้วเห็นไหมบอกแล้วชนะ easy ว้าวว้าว อะไรอีกเลยเนี่ย เอามา เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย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  อะไรวะกูตายเลย อันนี้เล่นไม่เป็นว่ะ โอ้กูตายเลยกูหายไปเลย เรียบร้อยตาย